หายใจไม่อิ่มแก้ได้หายขาดครับ ตลอดชีวิตที่ผมเป็นหมอเนี่ยมีคนมาปรึกษาเรื่องหายใจไม่อิ่มเยอะมากๆเลย หลายคนเนี่ยโดนหมอที่โรงพยาบาลหาว่าคิดไปเองตรวจไปก็ไม่เห็นเจออะไรสักหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่มีอาการนี้เนี่ยมีความผิดปกติจริงๆเลยครับ แต่ยังไม่มีเครื่องมือที่ตรวจจับอาการหายใจไม่อิ่มเจอได้ ซึ่งอาการนี้เนี่ยรักษาได้ง่ายมากๆเลยสำหรับหมอสมุนไพรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาการที่หมูมากๆเลย รักษาได้หายขาดนะครับ แต่ว่าคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเฉพาะสาเหตุของอาการหายใจไม่อิ่ม จะได้เข้าใจว่าเกิดจากอะไร ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ยสามารถปรึกษาหมอสมุนไพรท่านใดก็ได้ให้ช่วยรักษาให้ได้ครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ คืออาการหายใจไม่อิ่มเนี่ยลองดูง่ายๆว่าเราเป็นไหมนะครับ อาการหายใจไม่อิ่มคือความรู้สึกที่เวลาเราหายใจตามปกติเนี่ยเราจะหายใจสั้นๆ ก็คือ สมมติเราหายใจเนี่ยเราจะหายใจถึงได้แค่ช่วงคอคือแถวนี้เอง มันไม่ลงไปลึกสุดปอดแถวนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนที่หายใจไม่อิ่มเนี่ยจะต้องพยายามหายใจลึกๆ ถึงจะลงสุดปอดเรียกได้ว่าแบบต้องพยายามบังคับตัวเองเนี่ย มันถึงจะลงถึงแถวนี้ได้นะครับ ซึ่งการที่หายใจไม่อิ่มเนี่ยไม่ลึกไม่สุดปอดเนี่ยก็ทำให้ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมจากการขาดอากาศ หรือว่าทำให้เรามีอาการอ่อนเพลีย มีอาการเหนื่อยง่ายเรื้อรังจากการขาดออกซิเจนได้ แล้วก็ มีอาการอีกอันหนึ่งที่แบบผมเชื่อว่าหลายท่านก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวเอง คือมันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของแก่ง่ายจากของเสียตกค้างในร่างกายด้วย ดังนั้นเรามาดูสาเหตุกันว่ามันมาจากอะไร สาเหตุจริงๆมาจากแค่3อย่างเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดแก้ไขได้ก็หายขาดครับ สาเหตุแรก คือระบบย่อยเนี่ยไม่ดี ก็ทำให้เกิดลมในกระเพาะ พอลมในกระเพาะเนี่ยเกิดขึ้น มันก็จะพองนะครับ มันก็พองมาอย่างนี้ มันก็จะมาดันเนื้อปอด อันนี้ก็ทำให้ปอดเนี่ยรับอากาศที่หายใจเข้าไม่ได้ ก็ทำให้เราหายใจไม่ลึกไม่สุด ซึ่งถ้าเกิดเราแก้ให้ระบบย่อยดีเมื่อไหร่เนี่ย อาการนี้ก็หายขาดได้ สาเหตุที่2คือเลือดในร่างกายน้อยเกินไป ก็ทำให้การรับออกซิเจนจากปอดโดยเลือดเนี่ยไม่เพียงพอ ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราหายใจไม่อิ่มตลอดเวลา ทั้งที่จริงๆเราหายใจปกติเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเกิดเราแก้เลือดน้อยเนี่ย อาการเนี่ยหายเมื่อไหร่ อาการหายใจไม่อิ่มก็หายเมื่อนั้นครับ สาเหตุที่3คือเส้นเลือดหัวใจตีบ คือพวกที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยจะรู้สึกเหมือนหายใจไม่อิ่ม เพราะว่าเลือดเนี่ยจะเลี้ยงหัวใจไม่พอ แถมคนที่เกิดจากสาเหตุนี้เนี่ย มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันด้วย ซึ่งอาการนี้เนี่ยก็คือสาเหตุที่3เนี่ยถ้าเกิดเรากินสมุนไพรละลายไขมันเส้นเลือดหัวใจได้เนี่ยอาการก็หายขาดได้ง่ายๆครับ หลังจากเรารู้สาเหตุก็คือเราดูคลิปนี้จบเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมสำรวจตัวเองกับคนรอบตัวด้วยว่ามีอาการหายใจไม่อิ่มไหม พร้อมกับอย่าลืมดูสาเหตุด้วยว่าเกิดจากอะไรจะได้แก้ไขตรงจุดจะได้หายขาดได้ไม่ต้องมาเสี่ยงโรคสมองเสื่อมไม่ต้องมาเสี่ยงหัวใจวายเฉียบพลันเหมือนคนอื่นๆที่ไม่รู้อย่างทุกคนที่ได้ดูคลิปวันนี้ครับ